ครับมื้อนี้ก็มาตลาดเชียงหวางครับผมวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับผมหนึ่งกรกฎาคมสำหรับงัวควายมื้อนี้ก็ของมาหลายครับแน่นสนามครับผมเพราะว่าซื้อขายกันแต่หมู่บ้านนี่แล้ว ซื้อขายกันแต่หมู่บ้านแล้ว ตอนเช้ามาก็ยังขายต่อ ยังซื้อขายต่อกันอยู่ครับผม เพราะว่ารถผมมาหลายครับผมรถต่างจังหวัดส่วนมากก็จะเป็นรถปากกลางก็มี ซื้อยัดรถแล้วก็ ออกได้ครับผม การซื้อขายกันซื้อบ่หวาดบ่ไหวเลยครับบ่ว่าสองมือตลาดมันใหญ่ ตลาดยโสตลาดร้อยเอ็ดตะวันเสาร์จังซี่ ซื้อกัน ตอนเย็นตื่นแจ้งมาก็ยังซื้อกันอยู่เพราะว่าราคามัน ช่วงนี้มันราคามันดีครับผมราคาบ่สุดบ่ว่างัวควายครับที่คัดแล้ว ออกมาสนามนี่ครับ ราคาก็ทรงโตครับผม เราบ่ต้องไปสนใจแล้วว่า ราคาควายงัวมันสิลงมันบ่ลงครับเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวงัวเอง งัวที่เขาเลี้ยงดี เลี้ยงดีอ้วนราคามันก็ สูงยังทรงโตอยู่สองหมื่นสามหมื่นจังซี่ครับ ยังยังยังทรงโตอยู่ แต่ส่วนมากมันก็ หมู่เฮาซื้อเลี้ยงธรรมชาติจังซี่มันก็บ่ เท่าใดครับผม เพราะว่ามันสิไปแพ้พวกเขาเจ้าเลี้ยงเอ่อ เลี้ยงฟาร์มเลี้ยง เอ่องัวขุนงัวหยังจังซี่ครับผมเขาเจ้าใส่หัวอาหาร เนื้อหนังก็ดีกว่ากันครับบ่คืองัวธรรมชาติเฮา งัวธรรมชาติเฮาเนื้อหนังมันก็สิบ่ บ่แดงบ่ งามคือจั่ง งัวเลี้ยงงัวขุนครับ จังว่าราคามันแตกต่างกันหมู่เฮาสิมาตีกันว่าราคามันลง เออมันบ่ได้ลงครับราคางัวบ่ได้ลงมันอยู่ที่โตงัวเอง งัวโตเลี้ยงดีอ้วนสมบูรณ์ ราคามันก็ทรงโต แต่สำหรับเฮาเลี้ยงธรรมชาติมันก็บ่อ้วนบ่เต็มมันก็ บ่เท่าใดครับราคามันก็บ่เท่าใด นี่เป็นสาเหตุที่ว่าเฮาตีว่างัวขึ้นงัวลงเนาะ ส่วนมากมันบ่ได้ ขึ้นได้ลงครับเพราะว่ามันทรงโตอยู่ แต่ว่ามันอยู่ที่โตงัวเองโตงัวตัวสิอ้วน เอ่อตัวสิอ้วนสิบ่ดีแต่ว่าเฮาเลี้ยงดี เฮาเลี้ยงดีมันอ้วน มันอ้วนราคามันก็ทรงโตครับมันอ้วนทรงทรงโตจังแม่จังซี่ก็ราคาสามสี่หมื่นครับผมยังทรงโตอยู่ราคา แต่ว่าถ้างัวเลี้ยงธรรมชาติเฮามันก็ เออกินหญ้าก็ กินหญ้ากินหญ้าธรรมชาติบ่กินหัวอาหารบ่ได้บำรุงหยังมันก็ ทำให้งัว สีเนื้อหนังบ่งามคือเขาราคาก็บ่ดี ก็เลยมาว่างัวลงมันบ่แม่นงัวมันบ่ได้ลงครับมันอยู่ที่ราคาของงัวเองตัวงัวเอง ตัวใดใหญ่สมบูรณ์ก็สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น ก็ยังมีอยู่ครับราคามันราคานี่เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวสัตว์ที่เขาเจ้าเลี้ยง ดูแล แม่อ้วนจั่งซี้ สี่หมื่นสามหมื่นก็ยังมีอยู่ครับราคานี่ครับผม ราคานี่ ส่วนมากจะเป็นงัวแม่เดี่ยว งัวแม่เดี่ยว แม่เดี่ยวบ่มีลูกครับหมู่นี่เป็นงัวเนื้องัวนั่น สามหมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่นแปดเออ สามหมื่นก็มีครับผม ราคามันยังทรงตัวอยู่ราคาบ่ได้ลงครับราคางัว แต่ว่าโตงัวนี่มันสิแตกต่างกันงัวเนื้อกับงัวเลี้ยงธรรมชาติ จั่งแม่นี่ก็สิ สองหมื่นแปดสามหมื่นครับผมราคา อืม ค่าสูงสูงสุดก็บ่